นะหรือสถาบันเนี่ยมันเป็นที่ตั้งมั่น ชาวพุทธก็หมายความว่า ประชาชนคนชาวพุทธจะได้ไป มีสถานที่ในการ หล่อหลอมในการฝึกฝนในการอบรมโดยความเข้าใจก็คือว่าอาตมาคิดว่า วัดก็คือวัดนั่นแหละนะมันก็มีเนื้อที่ไม่จำนวนจำกัดจะทำกิจกรรมอะไรคนมากๆสักหน่อยก็ไม่สามารถทำได้เพราะมันแคบเลยคิดว่าที่ตรงนี้มันมีตั้ง53ไร่ เราคิดว่าจะทำเป็นสถานที่ที่จะให้ชาวพุทธเราเนะ่ะไปทำกิจกรรมตรงนั้นหรือว่า ไปเป็นสถานที่ในการ ให้ความรู้ กะ พระกะโยมที่เป็นชาวพุทธเรา ก็เนื่องว่าจากว่าสมัยนี้นะ โลกมันเปลี่ยนแปลงแล้ว นะแล้วก็ไอการให้การอบรมสั่งสอนเรื่องของ พวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีกันมีก็น้อย มันไม่พอเพียงต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมและก็ใจของคนที่มันเปลี่ยนแปลงไปไม่เห็นนี่ว่าเดี๋ยวนี้บางคนก็เลยห่างวัดไปคนพ่อแม่ก็ยัง ถูกลืมเลยบางทีไม่นึกถึงคุณท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งเอาไว้เป็นจุดจำจุด แรงบันดาลใจนี่ให้การอบรมเนี่ยเดี๋ยวคนต่อไปชาวพุทธเราจะอ่อนล้าลงคิดว่าต้องทำเป็นสถาบันเอาไว้ให้การอบรมเพาะบ่มจิตใจอัธยาศัยแก่ชาวพุทธจะได้รู้เรื่องของพระศาสนาและจะได้รู้จักรักศีลรักธรรมเอาไปปฏิบัติในชีวิตก็เลยคิดว่า จะสร้างจากที่หนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะได้เป็นที่รวมของชาวพุทธถ้าเราอยากจะจัดกิจกรรมใหญ่ๆเราก็มาสามารถจัดที่สถาบันพัฒนาชาวพุทธได้